ทรวงสาธารณสุขค่ะ เขาก็ได้มีการเรียกว่าด้วยความเป็นห่วงประชาชนนะคะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนงูพิษเอยมันหนีน้ำมา แล้วก็ยังรวมไปถึงโรคไข้เลือดออกอีกล่ะที่มาจากยุงลาย ข้อมูลนะคะ สัตว์เหล่านี้แล้วก็โรคพวกนี้จะมามากเลยในช่วงฤดูฝนแบบนี้ แล้วก็จากข้อมูลนะคะ ก็พบว่าในปี 2566 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาจากการถูกงูพิษและสัตว์มีพิษกัดเนี่ยมากถึง 12,000 คนนะคะ แล้วก็โรคไข้เลือดออกเนี่ยเฉพาะว่าในปีนี้ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาจำนวนมากถึง 1.3 เท่าเลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นนี่ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็เลยมีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ฝากคำแนะนำไปถึงพี่น้องประชาชนนะคะ หากป่วยด้วยอาการที่สงสัยว่าเป็นโรคไข้เลือดออก และถูกสัตว์มีพิษกัดนะคะ อันดับแรกเลยให้รีบล้างแผลด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็พยายามขยับบริเวณที่มันถูกกัดเนี่ยให้น้อยที่สุด หรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยหาอะไรมาดามเอาไว้ แล้วที่สำคัญรีบพาตัวเองหรือว่าคนที่ถูกกัดเนี่ยนะคะ คนที่บาดเจ็บเนี่ยไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะ